คำว่าโรคหลอดเลือดอุดตันไม่ว่าจะเป็นที่สมองหรือหัวใจเนี่ย ถ้าเราไปพูดจริงเรามักจะพูดถึงลิ่มเลือด ลิ่มเลือด ทำไมผมถึงพูดการอักเสบแล้วก็ลิ่มเลือดเพราะการอักเสบนำไปสู่การเกิด ลิ่มเลือด และถ้าภายในหลอดเลือดเราหรือร่างกายเรามีการอักเสบมันก็สามารถที่จะทำให้เกิดลิ่มเลือดเกิดขึ้นในกระแสเลือดเรา ร่างกายเราเนี่ยถ้าเราเอาคนปกตินะครับที่ไม่ป่วยเนี่ย แล้วเราเจาะปลายนิ้ว เอาเลือดไปไถสไลด์แล้วส่องกล้อง เราเห็นในคนปกติเม็ดเลือดจะกระจายตัวเม็ดเลือดแดงจะไม่เกาะติดกัน นั่นคือคนปกติ ถ้าเราไปดูผ่านการศึกษาผ่านกล้องอิเล็กตรอน การวัดประจุไฟฟ้าเราจะพบว่าทำไมเม็ดเลือดแดงเวลาเราไถสเมียร์เลือดมันอยู่ห่างกัน เพราะว่า ในร่างกายคนปกติร่างกายเราทำงานด้วยระบบแม่เหล็กไฟฟ้า มันจะมีประจุลบที่ล้อมรอบเม็ดเลือดต่างๆที่อยู่ในกระแสเลือด เม็ดเลือดแดงตัวนี้มีประจุลบล้อมรอบตัวนี้มีประจุลบล้อมรอบมันจะผลักกันเอง ถ้าเม็ดเลือดของเรามันผลักกันเองแสดงมันจะเกาะกันเป็นลิ่มเลือดได้ไหมครับ ไม่ได้โอเค คราวนี้ถ้าร่างกายเราเกิดการอักเสบจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะทำให้ประจุลบที่อยู่รอบเม็ดเลือดแดงเหล่านี้เสียหาย ประจุลบที่ผิวผนังหลอดเลือดของคุณ เสียหาย ถ้า หลอดเลือดด้านในของเรามีประจุลบอยู่และเม็ดเลือดแดงมีประจุลบ มันก็จะผลักกันทำให้สิ่งที่ลอยในกระแสเลือดไม่สามารถซึมลงสู่ใต้ผนังหลอดเลือดได้เห็นภาพไหมครับ คราวนี้ถ้าร่างกายเราเกิดการอักเสบเกิดขึ้นประจุลบเหล่านี้จะเสียหายเพราะการอักเสบจะเกิดสิ่งที่ว่าอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระจะแย่งประจุลบไปจากผนัง หลอดเลือดและเม็ดเลือดเหล่านี้ เมื่อประจุลบเสียหายเกิดอะไรขึ้นฮะ เลือดจะจับตัวเป็นลิ่มได้ ง่ายขึ้น นั้นเราจะเห็นว่าอุบัติการของ คนที่ร่างกายมีการอักเสบจะเกิดลิ่มเลือดได้ง่ายขึ้นผมยกตัวอย่าง ช่วงโควิดที่ผ่านมาคนที่ติดโควิดและมีอาการรุนแรงมักจะเกิดลิ่มเลือดอุดตันในร่างกายมากขึ้น คนฉีดวัคซีนและร่างกายเกิดปฏิกิริยากับวัคซีนรุนแรงคือการอักเสบก็จะเกิดลิ่มเลือดในร่างกายได้ง่ายขึ้น ถ้าเราไปคุยกับทันตแพทย์หรือหมอฟันหมอฟันก็บอกว่าถ้าคุณมีเหงือกอักเสบเรื้อรัง คุณก็มีโอกาสที่จะเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจอุดตันง่ายขึ้นเพราะอะไรฮะ การที่เหงือกเราอักเสบเรื้อรังทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังเกิดขึ้นในร่างกาย มันจะทำลายประจุลบในร่างกายตรงนี้ลงไปนะครับ ในปัจจุบันเราเห็นว่าคนที่อ้วนคนที่เป็นเบาหวานคนที่ความดันสูง ต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากที่เราเรียกว่า metabolic syndrome ซึ่งเกิดจากการที่เรากินพลังงานเยอะเกินแต่ขาดโปรตีนเนี่ย กลุ่มคนเหล่านี้ร่างกายมีการอักเสบเราจะพบว่ากลุ่มคนที่เป็นโรคเหล่านี้มักจะมีโอกาสเกิดลิ่มเลือดอุดตัน ไม่ว่าจะเป็นที่หัวใจหรือสมองได้ง่ายขึ้น เพราะกระบวนการที่ทำให้เราเป็นโรคเหล่านี้ทำให้ร่างกายเรา อักเสบ นั้นการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจถูกกระตุ้นผ่านการอักเสบ ประเด็นที่2กระบวนการต้านการอักเสบในร่างกายเรา ลดน้อยลงไป อาหารที่มีประโยชน์ ก็คืออาหารธรรมชาติจะช่วยต่อต้านการอักเสบแต่อาหารแปรรูปที่เรากินกระตุ้นการอักเสบให้มากขึ้น นั่นคือหมายว่าอาหารที่เรารับประทานในปัจจุบันนอกจากที่จะไม่ช่วยแล้ว กลับทำให้เกิดการอักเสบที่มากขึ้น ประเด็นที่3การใช้ชีวิตที่สัมผัสกับธรรมชาติการถ่ายโอนพลังงานผ่านธรรมชาติจะช่วยเติมประจุลบที่เสียหายจากการอักเสบแต่เราหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่ช่วยเราเติมประจุลบ คืออะไรทราบไหมครับอันดับแรกคือการตากแดด รังสีอินฟราเรดในแสงแดดจะสามารถเพิ่มพลังงานในกระแสเลือดและเติมประจุลบซึ่งเสียหาย ภายในหลอดเลือดได้ เราเห็นว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันล้วนแล้วแต่ส่งเสริมการอักเสบที่มากขึ้นแต่กระบวนการป้องกันการอักเสบมัน ลดน้อยลง เมื่อทุกวันนี้ร่างกายเราอักเสบมากกว่ายุคมนุษย์ยุคหลายร้อยปีที่ผ่านมา เราจึงเกิดโรคที่เกิดจากชักนำจากการอักเสบที่มากขึ้น ในมุมมองผมโรคหลอดเลือดหัวใจคือโรคที่เกิดจากความไม่สมดุลเหล่านี้ ไม่ใช่สาเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะอะไรก็ตามที่ทำให้ร่างกายเราอักเสบได้ อะไรก็ตามที่เราลดการเกาะป้องกันตัวเองลงไปล้วนแล้วแต่ทำให้เกิด ลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดได้แทบทั้งสิ้น